ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของยาแมรี่ไม่ใช่นะคะเป็น skin ของโจเซฟนะคือคือหน้าหวานมากคุณนาคือเป็น skin แจกฟรีของกิจกรรมฮาโลวีนนะคะ oh my god ก็อย่าลืมไปเก็บอัน candy มาแลกกันนะจ๊ะใช้ candy ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบอันเนาะเออเราก็จะมารีวิว skin นี้คือหล่อมากทุกคน oh my god คือเป็นแบบโอ้โห แล้วคือมีดมีดปาดเค้กก็คือ ใหญ่ยาวมากสวยมากคือแบบเหมือน skin ขายเลยทุกคน skin แจกปีนี้สวยนะคะฉันว่า oh my god ทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นการไม่เสียเวลานะคะเออเดี๋ยวก่อนจะไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราแนะนำร้านเนาะเผื่อแบบใครจะเติมซื้อ skin อะไรช่วงนี้ก็ skin เข้าแบบบ่อยมากเนาะทั้ง skin กลับมาขายฮาโลวีนเนาะแล้วก็เป็น skin ใหม่อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปแนะนำร้านก่อนไปดู gameplay กันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะคะก่อนจะไปเดี๋ยวเรามาแลกอันปู่กันเลยดีกว่าเนาะปู่โจเซฟนะคะแล้วก็กดแลกไปเลยเออนี่แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ skin สวยๆฟรีๆแบบนี้ไม่มีไม่ได้แนว
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my gosh คลิกเลย cleverpay game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
มานะคะ มานะคะเราก็จะมาอยู่กับ skin ของปู่โจนะคะ ไม่ใช่ skin ของแมรี่แต่อย่างใดนะคะทุกคนก็คือโครงหน้าเหมือนกันมากวันนี้เราก็จะมาเล่นนะคะปู่โจเซฟนะคะกับ map โบสถ์สีชาดเนาะเออเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า skin สวยมากบอกเลย ฮาโลวีนฮาโลใจ อุ้ยมาแล้วนะคะเราเราเราเกิดมาเป็นแบบสีจืดชืดนี่คือร่างดำเหรอทุกคน อุ้ย น่ารักเกินอ่ะอุ้ยอุ้ยกล้องเป็นเค้กนะคะโอ้ my god มีถ่ายไปนะคะแล้วก็ถ่ายไปก่อนอุ้ยเราเดี๋ยวเข้าโลกภาพถ่ายไปตีคนดีกว่าสวิงสดใสมุงมิงนะคะโอ้ my god skin มุงมิงกระดิ่งแมวกระดิ่งลิงเวอร์คือแบบโอ้ my god อะ คือเดี๋ยวนะตรงนี้มีคนไหมเอ่ยคือโจเซฟอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวที่หาเจอยากเนาะทุกคนก็คือแบบเกมมันต้องอยู่อ่ะแล้วคือแบบ หายากยากแน่เลย นี่ฉีดสติกเกอร์อะไรใครพาฉีดสติกเกอร์ตอนผีอยู่ในโลกภาพถ่ายเขาลูกได้ยินเสียงเมื่อกี้คือแบบโดย jump scare oh my god แต่นางออกทันนะคะนางคือ reflex วัยรุ่นเกินอะคือแบบออกเครื่องทันด้วยแล้วก็เดินตามต่อนะคะทุกคนโอ้ยซ้ำๆเลย ไล่ค่ะไล่ค่ะ ว้ายอีนี่หน้าสวยๆฉันทำมาเปื้อนหมด ยิงอะไรใส่ฉันคะ ไปไหนแล้วอะ เนาะไปไหนแล้วฉันรอแค่บิงเซลอนหลอนก็ตายห่าแล้วค่ะหนูจะวิ่งไปไหน skin skin หนึ่งร้อยสเปคเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งร้อยสิหนึ่งพันสเปกตรัม บิงเข้าไปเลยนะคะ โอ้ โอ้ยนก ไง หนูจะไปไหน ไม่ทันนะลูก นี้บอกเลยว่าไม่ทันฟังกันหน่อย นกมันไม่ทันค่ะ แล้วคือโอ้ยห้อง วี ไอ พี แบบนี้ปืนกระจายไปแล้วลงห้อง V กันค่ะพาสำรวจห้อง V กันนะคะไม่ต้องดิ้นค่ะหยุดหยุดหยุด อุ้ยแต่เครื่องเร็วนะเนี่ยสี่เครื่องแล้วโจเซฟอะ ทันไหมทุกคนทุกคนว่าทันอยู่แล้วค่ะอุ้มเร็วมานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ โอ้ยน้องน้องค่ะน้องเป็นโรค sticker syndrome หรอไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องถูกใจ ถ่ายไปนะคะ เครื่องสั่นสองเครื่องลูก นี่ไงเออ วิเครื่องเสร็จแล้ว สวัสดีเชอรี่ โอ้ my god เชอรี่จะเข้าใช่ปะ ไงเอ่ยเลยเฟดแล้วเนี่ย วิมีคนเข้าไปช่วย อืม อืมขอหน่อยเถอะคุ้มๆเลย คุ้มๆเลยจ้า มาค่ะน้องก็อยู่ในลึกสุดไปเลย ยังไม่ตายนะคะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนช่วยทันเนาะ อะไรอันนี้คือจะมาเชียร์ ยังไงคะ ลงไม่ได้แล้วค่ะว้า ว้าอุ้ยฮะ มุมกล้องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ไม่มีใครลงได้แล้วนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราเจอ สวัสดีน้องเซียริเดอร์ฉันเจอเธอแล้วฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล นางน่าจะปิดปีดนี่นะ ดูจากแหละ ปิดปีดอุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เค้กยังไม่ตั้งเลย เห็นแล้วอยากกินเค้กบลูฮาวาย ฉันเห็นแล้วอยากอีสเค้กบลูฮาวาย พังไปก่อนนะคะ โอ๊ยโดนดูดโอ๊ยช่วยด้วยน่ากลัวเกิน โอ๊ยน่ากลัวสวงปาดหน้าเค้กไปหนึ่งแมตช์หวานยังไงคะเชียร์ลีดไปไหนละ เครื่องสั่นฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเรามาโซนเครื่องเหมือนเซียรีดจะวิ่งมาปั่นเครื่องเดิมนะคะทุกคน เหมือนเซียรีดจะมาวิ่งมาปั่นเครื่องเดิม โลเขามากันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ฉันลุ้น มาก อุ๊ยรอตีเทอร์เลอร์ ยังไงคะ ว้าฉันได้เทอร์เลอร์ช็อกมาหนึ่งแมตช์หวานหยิบเลยค่ะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะอุ้ยตามใจสั่งจริงว่าตีเทอร์เลอร์ก็ได้เทอร์เลอร์จริงๆน้องเชียร์ลีดค่ะจะไปไหนคะอุ้ยนางปิดปิดมาช่วยเลย ว้ายแรงมาก เออไปไหนคะ มานี่เลย หยิบอีนี่มานั่งเลยค่ะทุกคน ว้ายจบเร็วเลยแมตช์นี้น้องเชียร์ลีดจะไปไหนคะ น้องเชียร์ลีด oh my god ฮัลโหล น้องจะไปทันเหรอคะเก้าอี้ตรงนั้นน่ะ น้องไม่มีทางไปทันหรอกค่ะ อือไม่ได้ใจร้อนขนาดนั้นนะคะว้าว skin ก็หล่อเล่นก็เลิศอุ้ยเลิศเกินอ่ะ หน้าเหมือนแมรี่จริงนะฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกสนุกแบบนี้ด้วยนะจ้า oh my god ก็คือแบบ happy มากเล่นโจเซฟเล่นแล้วแบบได้ดังใจอะทุกคนคือ skin สวยมากฉันชอบตรงกล้องมันเปลี่ยนเป็นเค้กอะทุกคน oh my god แล้วคือแบบมีดก็เปลี่ยนเป็นมีดแบบนี้อู้เท่เกินอะมีดปาดเค้กนะคะทุกคน oh my god แล้วคือแบบ skin แบลมาก skin ฮาโลวีนปีนี้คือเลิศจริงๆนะคะแบบเอฟเฟกต์ skin ใดๆก็คือเลิศมากเนาะก็โอ้โหทุกคนฉันชอบมาก skin นี้เป็น skin แจกฟรีอย่าลืมไปนะคะทุกคนอย่าลืมไปรับกันนะจ๊ะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะเออก็มารีวิวเลยนะคะ skin ฟรีที่แบบเลิศๆเลยเนาะก็อย่าลืมไปรับกันนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย